สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั้นเรียนพพช ใน หัวข้อเข้าใจชีวิตใหม่นะครับ วันนี้เข้าสู่บทที่สอง หัวข้อที่มีชื่อว่ารู้จักพระเยซูคริสต์นะครับ พระเจ้าทรงสัญญาไว้กับประชากรของพระองค์ ถึงบุคคลที่ผู้ซึ่งพระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้สำหรับความรอดของมนุษยชาติ บุคคลผู้นั้นก็คือองค์พระเยซูคริสต์ครับ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้า พระองค์ทรงถือกำเนิดโดยฤทธิเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ผ่านหญิงพรหมจารีคนหนึ่ง ชื่อมารี เมื่อพระองค์อายุได้ สามสิบ พรรษาก็ได้ทรงเริ่มทำพระราชกิจด้วยการสั่งสอนสัจธรรม และทำหมายสำคัญการอัศจรรย์ต่างๆ เช่น การรักษาโรค การชุบคนตายให้ฟื้น การห้ามพายุ และอื่นๆอีกมากมายครับ ในตลอดระยะเวลา สาม ปีที่พระองค์ทำพระราชกิจนั้น ประชาชนจำนวนมากได้ศรัทธาในพระองค์ ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับบรรดาผู้นำศาสนายิวในสมัยนั้นเป็นอย่างมากครับ เขาเหล่านั้นจึงหาวิธีให้ร้ายพระเยซูด้วยการร่วมมือกับผู้ปกครองบ้านเมือง และใช้อำนาจสั่งให้ตรึงพระองค์จนถึงความมรณาบนไม้กางเขน แต่ทั้งหมดนี้เป็นไปตามคำพยากรณ์ของพระเจ้าและแผนการของพระองค์เกี่ยวกับการไถ่ มนุษยชาติให้รอดจากบาปเพราะหลังจากนั้นอีกสามวันพระเยซูทรงฟื้นจากความตายและได้สั่งสอนประชาชนเกี่ยวกับแผ่นดินของพระเจ้าอีก สี่สิบ วัน ก่อนที่พระองค์จะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ต่อหน้าต่อตาประชาชนจำนวนประมาณ ห้าร้อย คน พระองค์ทรงบัญชาผู้ที่เชื่อในพระองค์ให้นำความจริงที่พระองค์ทรงสั่งสอนและทรงสำแดงแก่เขาไปสื่อสารแก่คนทั้งโลก เพื่อนำเขาเหล่านั้นมาพบกับพระคุณความรักของพระเจ้า เรามาดูด้วยกันนะครับ ว่าพระเยซูคริสต์คือผู้ใด พระเยซูคริสต์คือผู้ใด สิ่งแรกเลยครับ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าในสภาพพระบุตร ซึ่งเป็นหนึ่งในตรีเอกานุภาพของพระเจ้า มัทธิวบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเอ็ดบอกว่าเธอจะประสูติบุตรชายแล้วเจ้าจงเรียกนามท่านว่าเยซู เพราะว่าท่านเป็นผู้ที่จะโปรดช่วยชนชาติของท่านให้รอดจากความบาปผิดของเขา ทูตสวรรค์ประกาศว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า ลูกาบทที่หนึ่งข้อที่สามสิบห้าบอกว่าทูตสวรรค์จึงตอบนางว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จลงมาบนเธอและฤทธิเดชของผู้สูงสุดจะปกป้องเธอ เหตุฉะนั้นบุตรที่จะเกิดมานั้นจะได้เรียกว่าวิสุทธิ์และ เรียกว่าบุตรของพระเจ้า พระบิดาทรงประกาศว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า ในพระธรรมลูกาบทที่สาม ข้อที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง อยู่มาเมื่อคนทั้งปวงรับบัพติศมาและพระเยซูทรงรับด้วย เมื่อทรงอธิษฐานอยู่ท้องฟ้าก็แหวกออกและพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรง รูปสันฐานเหมือนนกพิราบได้มา ลงมาบนพระองค์ และพระสุรเสียงมาจากฟ้าสวรรค์ว่าท่านเป็นบุตรที่รักของเราเราชอบใจท่านมาก นะครับ และ พวกผีก็ยอมรับว่าพระเยซู ทรงเป็นพระเจ้า ซึ่ง ในลูกา นะครับ บทที่สี่ข้อที่สี่สิบ ก็ได้ บอกว่าครั้นตะวันยอแสง ใครมีคนเจ็บเป็นโรคต่างๆก็พามาหาพระองค์พระองค์ก็ทรงวางพระหัตถ์ถูกต้องเขาทุกคนให้เขาหายโรค ผีก็ออก มาจากคนหลายคนด้วยร้องว่าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้า ฝ่ายพระองค์ก็ทรงขนาบมันและไม่ให้มันพูด เพราะว่า มันรู้แล้วว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์ทั้งทูตสวรรค์และผีเองต่างก็ยอมรับว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า เรามาดูในส่วนของความเป็นมนุษย์แท้ของพระเยซูคริสต์นะครับซึ่งพระคัมภีร์บอกไว้อย่างไรบ้างอย่างแรกเลยนะครับพระองค์ทรงบังเกิดจากผู้หญิง สองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่ยี่สิบเอ็ดบอกว่าเพราะว่าพระเจ้าได้ทรงกระทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาป ให้บาปเพราะเห็นแก่เราเพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรม ของพระเจ้าทางพระองค์ ฟิลิปปีบทที่สองข้อที่หกถึงข้อที่แปดบอกว่า ผู้ทรงสภาพของพระเจ้าแต่ไม่ได้ทรงถือว่าการเท่าเทียมกับพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่จะต้องยึดถือแต่ได้ทรง สละ และทรงรับสภาพทาส ทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์และเมื่อทรงปรากฏพระองค์ในสภาพมนุษย์แล้วพระองค์ก็ทรงถ่อมพระองค์ลงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณาจนกระทั่งความมรณาที่กางเขน ในฮีบรูบทที่เจ็ดข้อที่ยี่สิบหกก็บอกว่ามหาปุโรหิต เช่นนี้แหละที่เหมาะสำหรับเราคือเป็นผู้บริสุทธิ์ปราศจากอุบายไร้มลทิน แยกจากคนบาปทั้งปวงประทับอยู่สูงกว่าฟ้าสวรรค์ พระองค์ทรงเติบโตอย่างมนุษย์ทั่วไปนะครับพระเยซูทรงเติบโตอย่างเด็กทั่วไปได้รับการเลี้ยงดูในครอบครัวที่มีความเชื่อในพระเจ้าไปนมัสการพระเจ้าในพระวิหารและศึกษาพระบัญญัติตามธรรมเนียมของคนยิวในเวลานั้นพระองค์ทรงใช้พระคัมภีร์ในการประกาศแล้วก็เทศนาสั่งสอนด้วยนะครับ สิ่งต่อมา มีความเป็นบุคคลก็คือมีสติปัญญา มีอารมณ์ นะครับ แล้วก็มีความรู้สึกและจิตวิญญาณเหมือนมนุษย์ทุกประการเลย นะ ซึ่งในมาระโกบทที่แปดข้อที่สองบอกว่าพระองค์ทรงสอนพระทัยและตรัสว่าคนยุคนี้แสวงหาหมายสำคัญทำไม เราว่าแก่เจ้าทั้งหลายว่าจะไม่โปรดให้หมายสำคัญแก่คนยุคนี้ นะครับ ก็พระองค์ก็ทรงมีความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยใจ ด้วยเหมือนกัน นะครับบัดนี้จิตใจเราเป็นทุกข์ และจะพูดอย่างไร จะว่าข้าแต่พระบิดาทรงโปรดให้ข้าพระองค์ พ้นจากกาลแห่งกาลนี้อย่างนั้นหรือหาไม่ได้เพราะด้วยความประสงค์นี้เองเราจึงมาแห่งกาลนี้กล่าวในยอห์นบทที่สิบสองข้อที่ยี่สิบเจ็ด พระเยซูทรงมีความรู้สึกนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ และสิ่งต่อมานะครับ พระองค์ก็ ทรงมีลักษณะธรรมชาติของมนุษย์เหมือนกันเลยนะครับ มีความหิวนะครับมีความเหนื่อยความกระหายน้ำ นะถูกทดลองก็มีความรู้สึก เราจะเห็นว่าในพระธรรมมัทธิว นะครับ บทที่สี่ นะครับข้อที่สองบอกว่าพระองค์ทรงอดพระกยาหารสี่สิบวันสี่สิบคืนภายหลังพระองค์ก็ทรงอยากพระกยาหารนะครับเนี่ยพระองค์ทรงมีสภาพ เอ่อ เรียกว่ามีความรู้สึกนะครับ ในพระธรรมยอห์นบทที่สี่ข้อที่หกบอกว่าบ่อน้ำของยาโคบอยู่ที่นั่นพระเยซูทรงดำเนิน ทางมาเหน็ดเหนื่อยจึงประทับลงข้างบ่อนั้นเป็นเวลาประมาณเที่ยง แล้วก็ในฮีบรูก็บอกเอาไว้ว่าเพราะว่าเรามิได้มีมหาปุโรหิตที่ไม่สามารถจะเห็นใจในความอ่อนแอของเราแต่ได้ทรงถูกทดลองใจเหมือนอย่างเราทุกประการถึงกระนั้นพระองค์ก็ทรงปราศจากบาปครับ เราจะเห็นว่าพระคัมภีร์ก็ได้พูดถึง ลักษณะธรรมชาตินะของความเป็นมนุษย์ของพระเยซู นะครับ ก็มีความรู้สึกมีความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า นะครับ มีความหิวกระหายเหมือนเราทุกประการ ความเป็นมนุษย์แท้ของพระเยซูคริสต์นะครับนะที่ในพระคัมภีร์ก็ได้บอกเอาไว้นะครับก็สื่อให้เห็นถึงว่าพระเยซูเนี่ยนะครับ ทรงเป็นมนุษย์ นะเหมือนเราทุกประการเลยนะครับมีความรู้สึกทุกอย่างเหมือนเรานะครับพระเยซู ทรงเป็นพระผู้สร้างด้วยนะครับ ในพระคัมภีร์ก็ได้บอกไว้ นะครับในโคโลสี บทที่หนึ่งข้อที่สิบหก บอกว่าเพราะว่าในพระองค์สรรพสิ่งก็ได้ถูกสร้างขึ้น ทั้งในท้องฟ้าและที่แผ่นดินโลกสิ่งซึ่งประจักษ์แก่ตาและซึ่งไม่ประจักษ์แก่ตาไม่ว่าจะเป็นเทวบัลลังก์หรือว่าเทพอาณาจักรหรือเป็นเทพผู้ครองหรือศักดิเทพ สรรพสิ่งทั้งสิ้นก็ถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์และเพื่อพระองค์ เราจะเห็นว่าพระคัมภีร์ก็บอกนะครับว่าพระองค์ทรงเป็นผู้สร้างสรรพสิ่งนะครับร่วมกันกับพระเจ้าในปฐมกาลพระวาทะดำรงอยู่และพระวาทะทรงสถิตอยู่กับพระเจ้าและพระวาทะทรงเป็นพระเจ้าถูกกล่าวไว้ในยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งนะครับและยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่สามก็บอกว่า พระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งปวงขึ้นมาโดยพระวาทะในบรรดาสิ่งที่เป็นมานั้นไม่มีสักสิ่งเดียวที่ได้มานอกเหนือพระวาทะ นะครับ พระวาทะก็คือพระเยซูคริสต์ผู้สร้างสรรพสิ่งทั้งปวงไม่มีสิ่ง ไหนเลยนะครับที่เกิดขึ้นมาโดยบังเอิญ เรามาดูนะครับพระราชกิจสำคัญของพระเยซูคริสต์ด้วยกันนะครับว่าพระราชกิจของพระองค์เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือการสิ้นพระชนบนไม้กางเขน การสิ้นพระชนบนไม้กางเขนของพระเยซูนั้นเป็นแผนการของพระเจ้าเพื่อรับโทษบาปแทนมนุษย์และให้มนุษย์นั้นเป็นคนชอบธรรมครับ กิจการบทที่สองข้อที่ยี่สิบสามบอกว่าพระเยซูนี้ทรงถูกมอบไว้ตามที่พระเจ้าได้ทรงดำริแน่นอน ล่วงหน้าไว้ก่อนท่านทั้งหลาย ได้รับ ท่านทั้งหลายให้คนอธรรมจับพระองค์ไปตรึงที่กางเขนและประหารชีวิตเสีย โรมบทที่ห้าข้อที่แปดก็บอกว่า แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราทั้งหลายคือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นพระคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนเพื่อเรา นะครับในขณะที่เรายังเป็นคนบาปพระองค์ก็ตายเพื่อเราเพราะว่า ทรงรักเราเพราะว่าค่าจ้างของความบาปนั้นก็คือความตายครับ แต่ของประทานของพระเจ้านั้นก็คือชีวิตนิรันดร์นะคือสิ่งที่พระองค์ได้ทรงโปรดประทานให้แก่เราทั้งหลายนะครับ พระเจ้าทรงกระทำให้พระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปเนี่ยนะครับมีบาปก็เพื่อเรา นะเพื่อเราทั้งหลายนั้นจะเป็นคนชอบธรรม นะทางพระเยซูคริสต์ ขณะที่พระเยซูถูกตรึงพระองค์ได้ทรงรับความผิดบาปของมนุษย์ไว้ที่กายของพระองค์และทรงสิ้นพระชนเพื่อเป็นค่าไถ่แก่เราทั้งหลายทำให้เราทั้งหลายกลายเป็นคนชอบธรรมจึงสามารถกลับคืนดีกับพระเจ้าได้และมีความสัมพันธ์กับพระองค์ในการดำเนินชีวิตประจำวันและเมื่อเราได้จากโลกนี้นะครับโดยความตายนะครับ เราก็จะได้ไปอยู่กับพระองค์ในแผ่นดินสวรรค์นะครับ การฟื้นพระชนของพระเยซูนี่ก็เป็นอีก งานที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าตายแล้วไม่ฟื้นก็ไม่มีความหมายนะครับ การเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูได้ถูกพยากรณ์ไว้ล่วงหน้าแล้วและมีพยานหลักฐานหลายอย่างพิสูจน์ว่าพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายจริงและพระองค์ยังทรงพระชนในปัจจุบัน เช่นพระองค์ได้ทรงปรากฏแก่คนทั้งหลายตลอด สี่สิบ วัน หลังจากที่เป็นขึ้นมาและก่อนเสด็จสู่สวรรค์พระองค์ได้ทรงปรากฏแก่คนไม่น้อยกว่า ห้าร้อย คน นักศาสนศาสตร์ที่ต่อต้านพระองค์ในสมัยนั้นก็ยังยอมรับว่าพระองค์ทรงฟื้นขึ้นมาจากความตายจริง แต่ถ้าหากพระองค์ไม่ได้ฟื้นมาจากความตายจริงก็คงไม่มีผู้เชื่อคนใดในสมัยนั้นจะยอมตาย เพื่อความเชื่อของตนอย่างแน่นอน เรากลับได้เห็นผู้เชื่อมากมายยอมตายเพราะความเชื่อของตนในองค์พระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นหลักฐานยืนยันว่าพระองค์ทรง ขึ้นเป็นขึ้นมาจากความตายจริงๆคือคนแบบว่า ยอมเลยนะครับที่จะตายเพราะว่ายืนยันในความเชื่อว่าเขาเชื่อจริงๆว่าพระเยซูทรงเป็นขึ้นมานะครับ แล้ว ความจริงเกี่ยวกับการฟื้นคืนพระชนของพระเยซู นะครับเรามาดูด้วยกันนะ การที่พระเยซูคริสต์ทรงมีชัยชนะเหนือความตายทำให้พระองค์สามารถช่วยเราให้พ้นจากความตายสู่ชีวิตนิรันดร์ได้ ซึ่ง ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อที่ยี่สิบถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ดก็บอกว่าแต่ความจริงพระคริสต์ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วและทรงเป็นผลแรกในพวกคนทั้งหลายที่ได้ล่วงลับไปแล้วนั้น เพราะว่าความตายได้อุบัติขึ้นเพราะมนุษย์คนหนึ่งเป็นเหตุฉันใด การเป็นขึ้นมาจากความตายก็ได้อุบัติขึ้นเพราะมนุษย์ผู้หนึ่งเป็นเหตุฉันนั้น อาดัมคนเดียวทำบาปเป็นเหตุให้มนุษย์ทุกคนต้องตายฉันใดพระคริสต์ผู้เดียวที่ยอมตายและได้เป็นขึ้นจากความตายก็เป็นเหตุให้คนทั้งปวงที่เชื่อ เป็นขึ้นมาจากความตายฉะนั้นดังนั้นทุกคนที่เชื่อและวางใจในพระเยซูจึงมั่นใจได้ว่าเราจะฟื้นขึ้นมาจากความตายในวันสุดท้ายเช่นเดียวกันครับ สิ่งต่อมาครับ เมื่อพระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วพระองค์ได้ทรงเสด็จไปสวรรค์เพื่อเตรียมที่ไว้สำหรับเราแล้วจะกลับมารับเราทั้งหลายที่เชื่อในวางใจในพระองค์นะครับ เมื่อพระองค์ขึ้นมาจากความตายแล้วเนี่ยนะครับพระองค์ก็อยู่ในโลกนี้อีกสี่สิบวันหลังจากนั้นพระองค์ก็เสด็จไปสวรรค์ เพื่อเตรียมที่ไว้สำหรับเราและจะมีวันหนึ่งครับที่พระองค์เสด็จกลับมาเพื่อรับเราทั้งหลายที่เชื่อไปอยู่กับพระองค์นิจนิรันดร์เลยนะครับ ซึ่งเวลานั้นอาจจะเป็นเวลาสิ้นสุดของโลกนี้ ในยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามเนี่ยนะครับ พระเยซูก็ตรัสว่าอย่า ท่านทั้งหลาย นะครับ อย่าให้ใจของท่านเนี่ยวิตกเลยนะครับท่านวางใจในพระเจ้าจงวางใจในเราด้วยในพระนิเวศของพระบิดาเรามีที่อยู่เป็นอันมาก เพราะถ้าไม่มีเราคงได้บอกท่านแล้วเพราะเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับท่านทั้งหลายเมื่อเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับท่านแล้วเราก็จะกลับมาอีกรับท่านไปอยู่กับเราเมื่อเราอยู่ที่ไหนท่านทั้งหลายก็จะได้อยู่ที่นั่นครับ นี่คือสิ่งที่พระเยซูบอกเอาไว้นะครับว่าอย่าวิตกไปเลยนะครับนะ ก็พระเยซูอยู่ที่ไหนเราทั้งหลายก็จะได้อยู่ที่นั่นด้วยนะครับ เรามาดูพระลักษณะของพระเจ้านะครับ นะพระลักษณะ พระเจ้าของพระเยซูคริสต์ นะ พระลักษณะ พระเจ้าของพระเยซูคริสต์ในลักษณะธรรมชาติเป็นอย่างไรนะครับก็คือทรงเป็นอยู่นิรันดร์ มีคำถามเกี่ยวกับคนทั่วไปถามคริสเตียนว่าใครสร้างพระเจ้าและพระเจ้ามาจากไหนซึ่งความเป็นจริงไม่มีใครสร้างนะครับเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นแหล่งกำเนิดของสรรพสิ่งดำรงอยู่ตั้งแต่นิรันดร์กาลทรงเป็นปฐมและอวสานในพระองค์จึงไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดสิ้นสุดครับ ซึ่งในวิวรณ์บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่หกบอกว่าพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าสำเร็จแล้วเราเป็นอัลฟาและโอเมก้าเป็นปฐมและอวสานผู้ใดกระหาย เราจะให้ผู้นั้นดื่ม จากบ่อน้ำพุแห่งชีวิตโดยไม่ต้องเสียอะไรก็คือเป็นทั้งปฐมและก็เป็นอวสานเป็นผู้เริ่มต้นนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่เขาเรียกว่าเอ่อไปถึงปลายที่สิ้นสุดนะครับ ทรงเป็นอยู่โดยพระองค์ นะครับ พระองค์ทรงพระชนอยู่โดยพระองค์เองนะครับมนุษย์และสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่ถูกสร้างขึ้น จะดำรงอยู่ได้ด้วยก็การพึ่งพาอาศัยปัจจัยภายนอกแต่สำหรับพระเจ้าพระองค์ไม่จำเป็นต้องอาศัยหรือว่าพึ่งพาสิ่งใด นะครับเพื่อให้พระองค์ทรงดำรงชีวิตอยู่เพราะพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่โดยพระองค์เองครับ ซึ่ง อพยพบทที่สามข้อที่สิบสี่บอกว่าพระองค์ตรัสกับโมเสสว่าเราเป็นผู้ซึ่งเราเป็นแล้วพระองค์ตรัสว่าไปบอกชนชาติอิสราเอลว่า พระองค์ผู้ซึ่งทรงพระนามว่าเราเป็นนะครับหรือว่าเราอยู่ด้วยนะทรงใช้ข้าพเจ้ามาหาท่านทั้งหลาย นะครับพระองค์ก็ทรงเป็นอยู่นะครับแล้วก็ทรงฤทธิ์อำนาจสูงสุดด้วยพระคัมภีร์กล่าวอย่างชัดเจนเรื่องฤทธานุภาพสูงสุดของพระเจ้าพระองค์ได้รับการขนานนามว่าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ซึ่งได้เห็นจากสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง การทรงไถ่ไว้ซึ่งฤทธานุภาพสูงสุดนั้นทำให้คริสเตียนมีความหวังการปลอบประโลมใจและการวางใจในพระเจ้าทุกสถานการณ์ของชีวิตนะครับ จะเห็นว่าวิวรณ์บทที่สี่ข้อที่แปดบอกว่าสัตว์ ทั้งสี่นั้นมีหกปีกมีตารอบนอกและข้างในนะครับสัตว์เหล่านั้นร้องตลอดวันคืนไม่หยุดเลยว่าบริสุทธิ์บริสุทธิ์บริสุทธิ์ พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดผู้ได้ทรงดำรงอยู่ในกาลก่อนผู้ทรงดำรงอยู่ในปัจจุบันและผู้ซึ่งจะเสด็จมา เรามาดูส่วนต่อไปนะครับลักษณะทางจริยธรรมนะ ลักษณะทางจริยธรรมอย่างแรกก็คือทรงบริสุทธิ์ อย่างบริบูรณ์นะครับ พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความบริสุทธิ์ในพระองค์ไม่มีบาปเลยดังนั้นความบริสุทธิ์ของพระเจ้าจึงสะท้อนออกมาด้วยความการเกลียดชังความบาปด้วยเหตุนี้เมื่อมนุษย์ล้มลงในบาปทำให้ความสัมพันธ์กับพระองค์กับมนุษย์กับพระเจ้าเนี่ยนะครับก็จะต้องสิ้นสุดลงแต่เมื่อมนุษย์กลับมาคืนดีกับพระเจ้าอีกครั้งผ่านการไถ่ของพระเยซูคริสต์พระองค์จึงปรารถนาให้ผู้เชื่อดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ครับ แล้วก็ในพระธรรมวิวรณ์ก็ได้บอกแล้วนะครับว่าพระองค์ทรงฤทธานุภาพสูงสุดแล้วก็ทรงบริสุทธิ์นะครับ ยอห์นบทที่สิบเจ็ดนะฮะข้อที่สิบหกถึงข้อที่สิบเจ็ดบอกว่าเขาไม่ใช่ของโลกดังที่ข้าพระองค์ไม่ใช่ของโลกขอทรงโปรดชำระเขาให้บริสุทธิ์ด้วยความจริงและพระวจนะของพระองค์เป็นความจริงนะครับพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์และสิ่งหนึ่งก็คือทรงชอบธรรมนะครับแล้วก็ยุติธรรมอย่างสมบูรณ์หลายคนพูดว่าโลกนี้ช่างมีมีความยุติธรรมเสียเลยนะครับนั่นเป็นเพราะหลายครั้งคนเหล่านั้นไม่พบความยุติธรรมจากมนุษย์อย่างไรก็ตามแม้มนุษย์อาจไม่ได้รับความยุติธรรมในทุกเรื่องแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถแสวงหาความยุติธรรมได้อีกต่อไป นะ เพราะความจริงแล้วความชอบธรรมและความยุติธรรมอยู่ในพระเจ้าอย่างครบถ้วนบริบูรณ์ซึ่งเห็นได้จากการลงโทษมนุษย์เมื่อมนุษย์ฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ที่พระเจ้าได้ทรงตั้งเอาไว้ทั้งนั้นที่พระองค์ทรงรักมนุษย์ด้วยเหตุนี้สิ่งที่พระองค์ทรงกระทำเพื่อมนุษย์และเพื่อรักษาความชอบธรรมความยุติธรรมของพระองค์ไว้ก็คือการรับโทษแห่งบาปแทนมนุษย์ครับ สดุดีบทที่แปดสิบเก้าบอกเอาไว้ว่าความชอบธรรมและความยุติธรรมเป็นรากฐานแห่งบัลลังก์ของพระองค์ความรักมั่นคงและความสุจริตเดินนำหน้าพระองค์นะครับ นี่คือเอ่อพระลักษณะของพระเจ้าเลยนะครับนะก็คือทรงทั้งความยุติธรรมนะครับนะ ก็ ในสุภาษิตบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่สามก็บอกเอาไว้นะครับว่าที่จะกระทำความชอบธรรมและความยุติธรรมก็เป็นที่โปรดปรานแด่พระเจ้ามากกว่าเครื่องสักการะบูชา นะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ เราจะพบได้นะครับใน ลักษณะ นะครับของพระเจ้าเลยนะครับนะ และสิ่งต่อมานะครับนอกเหนือจากความชอบธรรมและความยุติธรรมแล้วก็ทรงนะครับมีความรักอย่างสมบูรณ์นะ เราจะเห็นว่าพระคัมภีร์กล่าวถึงพระเจ้าว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรักพระองค์ทรงเป็นความรัก นะครับมากมายไปหมดเลยนะครับความรักของพระเจ้าสำแดงออกด้วยการไม่จดจำความผิดและให้อภัยมนุษย์นะฮะกลับใจใหม่จากบาปนะครับเมื่อมนุษย์กลับใจพระองค์ก็พร้อมที่จะให้อภัยนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าในพระธรรมยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหกบอกว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ครับ พระเยซูเนี่ยทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงรักเราทั้งหลายพระองค์จึงมารับสภาพมนุษย์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและทรงเป็นขึ้นมาจากความตายเพื่อเราทั้งหลายจะได้รับการไถ่พ้นจากความตายสู่ชีวิตและรับความชอบธรรมโดยพระคุณของพระองค์นะครับ ดังนั้นในทางนิตินัยเราจึงเป็นคนชอบธรรมแล้วแต่ในทางพฤตินัยเรายังต้องต่อสู้กับความบาปและความต้องการของเนื้อหนังและรับการเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกวันจนถึงความไพบูลย์ในพระเยซูคริสต์นะครับ ก็หวังว่าพี่น้องจะได้มีโอกาสได้ทำความรู้จักนะครับกับพระเยซูคริสต์มากขึ้นนะครับรู้ว่าพระองค์ทรงมาตายบนไม้กางเขนก็เพื่อเราทั้งหลาย แล้วพบกันในบทต่อไปนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ